สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าแล้วก็อุปกรณ์ใช้งาน และการใช้งานแท่นอัด 30 ตันนะครับ รูปร่างก็จะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์การใช้งานนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี กระบองนะครับ กระบองเหล็ก สำหรับรองแท่น แล้วก็มีแท่นนะครับ แท่นเหล็ก แล้วก็แขนโยก แขนโยกเบา กับแขนโยกหนักนะครับ แล้วก็จะมีวาล์ว แล้วก็มีมือหมุนนะครับ ปรับ ระดับ แล้วก็ มี เกจวัดแรงดันนะครับ เดี๋ยวจะมา สาธิตการใช้งานนะครับ การใช้งานก็ เราก็จะดูชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานว่า เราควรจะปรับระดับแท่นไว้ตรงไหน ตรงนี้ อันเล็กครับเราก็จะ หมุนแท่นขึ้นนิดนึง แล้วก็เอากระบองเหล็กนะครับ รองไว้ เก็บเข้ารู เดี๋ยวเราจะปลดล็อกด้านหลังเพื่อหย่อนแท่น ลงไปค้ำกับกระบองเหล็กครับ โอเคครับสลิงหย่อนนิดนึง ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะล็อกวาล์วนะครับ นี้ก็ สามารถโยกได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นคันโยก หนักนะครับ มันจะลงเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นโยกเบาครับ ตัวนี้เราสามารถ ใช้ เพื่อ อัดให้มันแรงกว่าเดิมนะครับให้มันแรงขึ้น อัดไปด้วยดูเกจแรงดันไปด้วยนะครับ